เอาครับบ้านนี้เอามามึงเพิ่น ยกสะดุ้งนี่ละ วิถีคน <laughs> วิถีน้ำมาครับเนี่ย สะดุ้งใหญ่ครับ พุ่นบางพุ่นก็มี เอามาจากตลาดเฮาเลยมาแวะ พอดีครับนี่มาเห็นพอดี ได้บ่พ่อ อืม วันนี้แม่เพิ่นล้าง อันนี้แล้ว ล้างสะดุ้งแล้ว โอ้น้ำหลายเนาะครับเนาะ คลองบ้านดอนหวาย ถ่วมคักถ่วมเนี่ยเอาเบิ่งพ่อเราสิดึงขึ้นให้แล้ว นี่แหละครับเนี่ยยกขึ้นแบบนี้เลยเออเขาทาไว้ อืมผลมีเสือกอยู่ดึงจองฟังผุนไว้พร้อมครับผุน นี่จองฟังนี่พร้อม เอา อืม อู้ปลาขาวหน่อย บ่ถือถือปลาขาวหน่อย รอบวังหันเต้นออกแล้วครับวังหันก่อนผมสิมา มันหนักบ่พ่อ แม่นบ่เฮาเอาหยังไว้เทิงๆพุ่นอันใส่น้ำบ่นั่น เออ โอ้เพิ่นเอาน้ำท่วงไว้เนาะนั่นเนาะ ท่วงไว้ ยามก็จองลง อืม โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดี เพิ่นของแม่เรา ไอ้แม่หิ้วถุงขึ้นเบิ่งกันนะแม่
บ่ได้
มาแต่เช้าพุ่นติครับนี่
โอ้ย ไม่ยกปลาน้อยไม่ยกปลาซิว
โอ้ปลาขาวม่นน้อยติ
ปลาซิวยกเอาปลาซิว
อืม พุ่นฝั่งนั้นเขาเจ้าก็มาให้กำลังใจนั่นฝั่งนั้น ลูกพี่บ่ยกติสะดุ้งกันน่ะ
พี่จะถ่ายผมทำไม ผมบอก
<laughs> บ่บ่เห็น
มองนี่นะ
บ่เห็นบ่เห็น
เดี๋ยวถอดหมวกเลย
เออบ่เห็น
ถ่ายเลยบอก
เนี่ย
โอ้ย เอาจริงเหรอพี่
เอานั่นเบิ่งแล้วพี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่นยกก่อนเดี๋ยวจะกลับไปถ่ายเพิ่น
เฮ้ย ถามจริงเหรอพี่
ครับ
พี่ถ่ายจริงบ่
<laughs> ถ่ายอีหลีเลยเนาะ
ได้ครับ ได้เลยครับพี่ ถอดหมวกเลย
ครับ
โอ้พี่ก็ใจดำนะเถอะ
เอาเพิ่นยกขึ้นแล้ว
ให้ผมไปแต่งตัวหน่อยก็ไม่ได้
รอแล้วบ่ต้องแต่งดอก
โอ้ยพี่ก็ทำไปได้นะพี่ พี่ลงเพจไหนของพี่เนี่ย
ลง YouTube
เออครับ
<laughs> พุ่นน่ะสะดุ้งยกเบิ่งก็ดูยกเบิ่งกันน่ะอันนั้นน่ะ
โอเค
เออเดี๋ยวเห็นบ่
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมจัดให้พี่
เอาไปไปเบิ่งทางเพิ่นดูบัดนี้เพิ่นสิยกสะดุ้งให้เบิ่งแล้ว
ได้พี่พี่มาถ่ายผมเลย
เออ
ไม่ใช่ของผมนะ
ฮะ
ของผมนะ
เตี้ย
ถ่ายพี่ได้
โอ้บ่แม่นบ่แม่น <laughs> เจ้าของ
เฮ้ยไม่ใช่ผมแต่ผมทำให้พี่ได้
ยกเลย เอาเอายกยกยก
เฮ้ยเดี๋ยวมวนยาง
<laughs>
เฮ้ยวางไว้ก่อนพี่
เออ
เดี๋ยวทำให้พี่
เอาเอาดีนะเอาดีนะ
เอาดีไหมพี่ เอาดีพี่
ครับ
เดี๋ยวดำน้ำมาได้เด้อไม่ใช่งั้นเด้อ
เอา ครับ
เอาเท้าเลยพี่ โอเคพี่
อ๋อเพิ่นสิยกให้เบิ่งแล้วเดี๋ยวเอา เออ
ปลาแถวนี้โอ้ยโคตรเยอะเลยพี่
แม่นว่าเลี้ยงไว้แม่นว่า
อ่า
<laughs>
เลี้ยงตลอด ครับ พอไหวไหมพี่
เออเอายกขึ้นให้มันเห็นปลามีปลาบ่นั่นน่ะ
มันมามีปลาพี่
โอ้มีบ่บักหอย บักหอยก็ไม่จี้กินแล้วพี่เห็นบ่
บ้านผมอะระยองยกสะดุ้งเขาใส่นี่เลยนะระยองที่เลยครับ
บ่ อ๋อโอ้พี่อยู่ระยองเลยนะ
ครับระยองที่บ้านค่ายเลยครับ
โอ้
ไอ้ปากหมานั่นเหรอไอ้เพจระยองปากหมานั่นเหรอผมอยู่แถวนั้นนะ
<laughs> ตี เออเอา
ยกไปพี่
ยกเอายกเลยยกเลย
เฮ้ยพี่ไปตลาดแม่ยุพินเอาปลามาใส่ก่อนดี
<laughs> ผมเพิ่งไปมาตลาดแม่ยุพินเมื่อกี้นี่
เอาปลามาใส่มันจะได้มีคอนเทนต์ไงพี่
ครับ
เฮ้ยจัดไป
เออ เออเยี่ยม
ได้ปะ
ได้ได้ได้เยี่ยม
ครับอ่ะพี่จัดไป ได้ปะ
<laughs> ได้ได้ได้
โอเคป่ะพี่
ครับผม
โอ้ย
ขอบคุณครับ
นอ กูเบื่อคนเมาจริงเลย
แน่นอน <laughs>
รำคาญ
โอ้
เหมือนอาจารย์ภูไงไม่รู้
มาหาปลาเอาหอนแนวแก่มานำ
โอ้ยเถอะ พี่ลงเพจไปที่อื่นนะอย่าลงอุดรนะผมตายแน่
<laughs> เดี๋ยวเมียเจอใช่ไหม
ครับ
<laughs>
ไม่รู้ว่าเมียไม่เจอคนอื่นคงเจอแล้ว
เออ เออ
โอเคพี่ พี่อยากได้อะไรอีกอะ
เออ เดี๋ยวผมดู
ดำน้ำพอ
ดำน้ำแล้วโอ้อย่าเลยน้ำมันเยอะ
ดำผมตายเด้อพี่
<laughs>
โอ้โหกู้ชีพก็ช่วยบ่ได้
ครับ
โอ้ยพี่ก็ว่าไปนะพี่นะ พี่เป็นคนตลกด้วยล่ะ
<laughs>
ครับ ทำให้แล้วพี่
โอ้โหหนังพอแล้ว
เออ เบอร์หน้าเลย เฮ้ยพี่เบอร์หน้าผมเลย
ครับ
อายไม่ใช่เบอร์อายอายจริงๆ เมาเว้ยเมาเมา
อืม ไม่เมาไงสองขวดแล้ว
พี่รู้ได้ไงพี่ต้องกด พี่มัน เป็นผมตอนไหน
เออ ได้คนละขวดแล้วอ่ะ
ครับโอเคครับพี่
พ่อยกแต่มื้อเช้านี่ดิครับนี่
เที่ยวไปเที่ยวมาครับ
โอ้เที่ยวมายกเอา
แต่พักแค่สองสามชั่วโมงก็มาเรียน
ดำหน้าไป พ่อดำหน้าไป
บ่เฮ็ดหน้าต่อ เขาเฮ็ดหน้าแต่โดดแล้วผมเฮ็ดหน้าบ่ได้เมื่อย
อืมครับ พ่ออยู่บ้านนอนหวายนี่บ่
ผมอยู่บ้านโนนยาง
คุณ
อืมบ้านโนนยาง
โอ้ครับ โอ้มันท่วมขึ้นไปไกลเนาะท่วมไปฮอดพุ่น
เนี่ย สัมภาษณ์ผมบ้างก็ได้
ทางคุณเนี่ยอยากทางคุณอยากให้ไปสัมภาษณ์ทางคุณ <laughs> เออดำน้ำให้เบิ่งแล้วว่าซั่นว่า
พี่มาสัมภาษณ์ผม พี่ก็พี่ก็หันมาเหมือนกันนะ
ฮะ
แต่อันนั้นตัดไปเด้อ
เหรอ
พี่อย่าไปลงนะผมฟ้องพี่นะพี่ทำนี้บ่ได้ แค่หันไปเฉยๆ
บรรยากาศสี่ห้าโมงแลงครับนี่ ตลาดผ่านมาพอดี เห็นเพิ่นยก โอ้ตัวน้ำไหลไปแต่ไหน
รู้ไหม ไม่เอารถผมไปถึงหนองคายแล้วมั้ง
เอายกอีกแล้ว
<laughs> ผมว่าคนนี้ไม่กล้าหักหลังผมหรอก
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ แรกนี้ขอปลาสวายสามตัวเด้อ
เออแหละ
เนี่ยมันถ่ายผมอีก
เออ
ชอบเลยเนี่ย พี่ก็ชอบดีนะโอเคครับพี่ ผมไม่เสียหายแน่นอน
เออ โอ้นี่เป็นไม้ไผ่
ทำอะไร
ลำหนึ่งเลยนะครับเนอะ
ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เขาดิ
เป็นลำเลย ลง มันจะเป็นเหล็ก ใส่สลิงดึงไว้ครับนี่จองไว้ข้างหลังนี่ใส่น้ำ
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขา
นี่ดึงลง โอ้บรรยากาศดีไปแต่ไหน
พี่ครับ
ครับผม
น้ำท่วมปีเนี้ย ขอถามผู้ว่าหน่อยว่าจะทำยังไง
ฮะ
ถ้าน้ำท่วมปีเนี้ยหนองแดมันขึ้นมาเนี่ย
เขาบ่แม่นสูบออก
เหรอครับ
ผมถามพี่หน่อยเนี่ย
อ่า
หนองแดขึ้นมาปีเจ็ดศูนย์เนี่ย
ครับ
เฮ้ยพี่มาถ่ายผมหน่อยอ่ะ
เนี่ยทีมงานเพิ่นมาอีกแล้วผู้หนึ่ง
ครับ เราจะแก้ไขมันยังไง
ได้ปะ แต่ตุ้ยคือว่าได้อยู่
อีสานทำมาหากิน
แต่ตุ้ยคือว่าได้อยู่
เออครับ
เพิ่นเห็นบ่
เฮ้ยอย่านะ
โอ้ทีมงานเพิ่นมาอีกแล้ว
เฮ้ย ได้บุญอีกรอบนะ ได้ เดี๋ยวผมไปเกี่ยวเขาเอง
โอเค
ครับ
เดี๋ยวผมทำแคมป์กันเดี๋ยว
เปี้ย
ครับผม
เอาตะบกวะ
เอาเลยครับผมเอาเลยขอบคุณครับ
เราไม่รู้จักกันดอกแต่ว่าโอเคนะ
เอ้ยปลาใหญ่วะ
ครับผม
ตะบดู
พี่เมาเหมือนเดิม ท่วมครับปีที่แล้วบ้านผม ผมมาจากระยองกลับมานี่ท่วมแค่นี้เนี่ยใต้ถุนบ้านผม
อืม
แต่ผู้ว่าแกดี
เอาพ่อยัง
ครับ
ตอนนี้ผู้ว่าคือราชันกับนายอำเภอคือนายอำเภออะไรไม่รู้แต่ผู้ว่าคือผู้ว่า
เอาอยู่ไปต้ม เจ้าหาใหญ่คอยยายตุ้ยจะไปเอาใส่ตองไห้สั่น
แต่ปีแล้วผู้ว่าคนเก่าเขาย้ายอยู่โคราช
ครับผม
บ่
นั่นเอง
ไปแล้วก็อีถุงมันอยู่ เขาไปได้เนาะ
มันอยู่ไสพี่น้อง
นี่น่ากุนละ บ่อยตัวบาทละตัว
ขอโทษเดี๋ยว โทรศัพท์ผมอยู่ที่บ้าน
โอ้นี่เพิ่นสิยกขึ้นแล้ว
บ่าวบูน้อย
บาทเลี้ยงโบกตัวยกสลุงตัวละบาทเจ้า
พี่ถ่ายไปแล้ว
นี่
นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
อ้าตัว
พูดกันเมาๆเนี่ยเหรอ
ว่ามันเลี้ยงโบก
เมาเมา
อืมเออเต้นก็มีครับติวนะ
เต้นละเต้นละต้องเต้นละขนาดนี้วะ
โอ้ เพียออกนี่สิหลายตัวอยู่พุ่นน่ะ
หลายตัว
เต้นเลย
ไว้เยอะไว้
เอา
ตัว
อืม
เอาไปบ่พี่เอาไป โอ้เอาเลยครับผมขอบคุณครับ
ปวด
เอ้น้องมัน
โอ้ทั้งล่างนั่นเพิ่นก็ท่วงไว้เด้อครับนะ
ก่อนเลยหรือเปล่าไม่รู้ ก่อนเลยดูเลย
ท่วงไว้
เอาก่อนเลย ครับครับ
นี่แล้วก็สิเอาแนวตัก
บ่ได้หลายเนาะ
ที่บอกว่า
อืม
ทำไงก็ได้อยู่นะ หนึ่งพอแล้ว อืม เก่งมาก
ปลาขาวสอย
เขา ไม่นั่งคุยกับคนนั้น เดี๋ยวผมวง อ่าอย่างนี้ อย่างเงี้ยถ้าเราเดินอย่างเงี้ย ใหญ่ไหม
โอ้แม่ได้หลายบ่แม่ ใส่เบิ่งกันนะ
บ่มาเบิ่งเมื่อวานเว้ยเขาเจ้าได้บาทละสองโลสามโลแต่โคโคข้าวละ
บ่
อันนี้อีปัว
อีปูอ๋อคือตัวใหญ่แท้แม่
อืม
ฮะ ปลาตัวบักใหญ่อีปู ปลาชะโดติแม่น้อยๆนี่
มันปลาซิว
ไล่ๆติ โอ้
ปลาซิว
หลายเติบ
อ้าวตัวยกสลุงตัวละบาทตันมากัด
อืม อ๋อ ยกขึ้นแล้วครับพุ่นนะ โอ้กำลังเข้าครับบัดนี้ยามมื้อแลง อืม ปลากำลังเข้ายามมื้อแลง